จองงงงต้องเจอกับเด็กคนนี้บอกเลยนะว่าร้องเองก็เงียบเองได้ครับ ไงร้องเองก็เงียบเองร้องเองเงียบเองนักเลงพ่อเป็นไง เงียบเงียบเงียบเป็นเงียบปลอบใจตัวเองก็ได้ไม่ไม่ปลอบใจตัวเองผมต้องยอมใจจริงๆนะคุณพ่อคุณแม่เขาฝึกมาดีนะนะแล้วก็นอนและหมดแรงโอเคอ่ะร้องเสร็จเงียบนะเงียบเสร็จนอนอดีจังเลยอ่ะคุณสอนลูกยังไงหรือว่ากระตุกปักแล้วเงียบเองได้เออถ้าเป็นทัดลมเชียร์คนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่แล้วดูละการตลอดข่าวอยู่ผมขอละกันคุณส่งข้อความมาหน่อยคุณบอกพวกเราทีแล้วก็ให้ เป็นความรู้กับผู้ปกครองทั่ว <ภา S 1> ประเทศว่าคุณสอนลูกยังไงให้ร้องเองเงียบเองได้้ยจัดการตัวเองเสร็จสับเลยใช่ออทำไงอ่ะทำยังไงไเสียงลูกยังไงบอกหน่อย เอเอเนาะดีน่าสนใจว่าน่าจะเป็นเคล็ดลับที่ดีที่คนทั่วประเทศอยากรู้ต้องลองต้องลองนะเพื่อนคุณชิสาไปใช้กับลูกถูกตอนนี้สี่ขวบกําลังสนุกสนานกับการเรียนรู้เลยบางอย่างเนี่ยบอกให้ทําไม่ทํอแต่พอบอกให้หยุดทาไม่หยุดเออเด็กจะเป็นอย่างนี้มีวิธียังไงคุณพ่อคุณแม่แชร์เคล็ดลับมาส่งคลิปแบบนี้มาก็ได้เอาสิเอาเงียบเฮ้ยเงียบที